อันนี้เขียวกุลาน
อันนี้อย่างอันนี้อย่างอันอันอันเริ่มไหม
อันนี้อังกาบหนูเนี่ย
อันกาบหนู
เอออันนี้เขียวกุลานอันนี้กูกระไซเนี่ย
เขียว
เดี๋ยวเอาไปปลูกเดี๋ยวเด็ดไปเราใส่ขวดไป
อ๋อ อ๋อเด็ดแล้วก็เอาใส่ขวดแล้วก็ปลูกได้
เออสวยเดี๋ยวอันนี้มื้อหน้ากูเพาะก็จะให้เนี่ยอันนี้ เบาพื้นแต่ร่างค้าร่างขายเมตตาเนี่ยเทือกเขามันหลงเนี่ยถ้าเขาป้าไปหลงตายเลยเนี่ยถ้าไปข้ามเนี่ย
อ๋อ เหรอ
เออเนี่ย เหลือแค่นี้แต่ก่อนปลูกไว้บ้านนี้ที่เต็ม
อ๋อแต่ถ้าสมมติปลูกไว้ให้เพื่ออย่าง
ก็เพื่อยังเป็นเมตตามหานิยมแล้วว่าเพื่อนค้าขายอ่ะ
อ๋อ เอาแบ่งให้นะสักอันบ้างสิ
ยังยังบ่แบงยังบ่แบงอันนี้ต้องยึดตัดนี่อีกนี่แค่นี้ยังยึดตัดอีกยึดตัดยังบ่ได้แบงบ่ได้ยังบ่ได้ออกเนี่ย
เหรอ
ออกจากแม่มันอยู่ยังหางเนี่ย
มันว่ามีหน่วยน้อยว่ามีนี่ไงต้นน้อยเนี่ย
ต้นน้อยก็ออกจากนี่เนี่ย
อ๋อ
เนี่ยเนี่ยมันออกจากนี่เนี่ยเนี่ย เนี่ย กูหางก็คือผู้เนี่ย
อืม
อันนี้เดี๋ยวเอาเขียวกุลานไป
เสียงโบราณ
บ่ ฟ้าทลายโจรมีบ่ฟ้าทลายโจรน่ะ
เรือบุติด ฟ้าทลายโจรคล้ายๆมีตอนนี้มันจิบแล้วมั้ง
คันนั่นเขามาเอาบ้านน่ะ
เออ
นี่นี่ อันนี้นี่มาเพิ่งกันพี่เนี่ย นี่ท่านนั่นก็เอาไปกินไอ้อยู่บ้านนี้บ่เนี่ย แต่อยู่บ้านที่นั่นข้างบ้านมันโลมี นี่ เขาห้องพระชาติเขา
อันนี้อย่าง
เขียวกุลาน
เขียวโบราณ
ไอ้ไอ้ไอ้พวกแม่นกูเอาผิดไอ้อันนี้อันนี้พระชาติเขาเขาก็เรียกไอ้โฉเหวย
โฉเหวย
เออ
เอาแล้วเนี่ยไปยังไงล่ะ
ใส่ เออ
เอาไปยังไง
งั้นจะเอาก็เอาไปเอาไปเลย
หักได้ใช่ไหม
เออเอาไปเลยอันนี้กูมีแล้ว แต่จะไปใส่หลายนะต้มกินขนาดนี้นะ
ตัว เอออันนี้มันแก้อย่าง
ถ้ากินกัน แก้ความดันแก้เบาหวานก็น่าใส่หลายก็ได้ถ้ากินหลายเดี๋ยวไอ้เดี๋ยวไอ้
อ๋อ
ไอ้
ไตทำงานหนัก
ไอ้ไตทำงานหนักเอาไปเลย
อันนี้บ่เหมือนกันใช่ไหม
อันเดียวกัน
แล้วหักไปยังไงล่ะลุงจิมลุงจิมมาหักแค่
เอายกไปหมดเลย
ยกข้างต้นนั่นนะ
ยกไปหมด
อ้าว
อันนี้ภูเขาของกูเนี่ย
แต่บ่
เนี่ย
ภูคาว
เออ แก้โรคเออแก้โรคมะเร็งแก้โรคนั่นอย่าเอาไปบอกเขาเอาไปก็เอาไปไปปลูกไปใส่หางไปปลูกมีดินเนี่ย
อืม แก้โรคมะเร็ง
อาจารย์มือหนาค่อยมาเอาก็ได้เรื่องนั้นก็มีดินเนี่ยพร้อมแล้ว
ภูคาว ภูคาว
มีดินซื้อดินไป นี่ภูเขาเนี่ย หายากมันมีมีอยู่เชียงใหม่ลำปางเลย
ถ้าสมมุติเอาไปแล้วมันยังบ่ต้องใส่ดิน เป็นอย่างไหมแล้วพอไปถึงบ้านแล้วก็ปลูกเลยอะ
มันก็จะตายเด็กขันขันบ่ใส่ดินเนี่ย ใส่น้ำ
โอ้ยมันก็
อันนี้เอาเอานั่นไปก่อนเอานั่นไปยกไปเลย
เออ ยกไปทั้งต้นเงี้ยเหรอ
เออ
โอ้ยลุง เอ้าโอ้ยหากมันติดลุงเจี๊ยม หากใหญ่
ยกไปเถอะ
หากใหญ่มันฝังกับอันนั้นน่ะ
ยกไปเลย มาดึงไปรุ่น ไปไป
นั่นน่ะมันจะหลุดออกมาเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว อืม
มันติด ก็เอาแค่กิ่งมันไปจะได้มั้ง
อืมอืม
โอ้ นี่ก็หญ้าหนวดแมวใช่ไหม ฟ้าทลายโจร โอ้ย จ๊ะ
เอามาวางไว้นี่
ฮะ
ไป ไปบ้านนี่แกกูไปเถอะ กูนี่เขาไม่ไปหรอกมั้ง โดนนี่เขา กูรู้กูไม่ไปโดน
ใคร
<laughs> นั่นนวด